วันนี้ปุ้ยจะมาบอกเคล็ดลับในการเลือกอุปกรณ์ในการไลฟ์สดด้วยคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งทำให้ไลฟ์ของเราเนี่ยชัดเจน แล้วก็เห็นรายละเอียดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นราคารหัสสีไซส์อะไรต่างๆนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ย CF ได้ง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นด้วย ตัวอย่างก็จะประมาณนี้เลยนะเวลาปุ้ยไลฟ์สดที่เพจบูเชอรี่ที่ปุ้ยขายเสื้อผ้าอยู่เนาะก็จะมีทั้งรหัสราคาไซส์ต่างๆที่ลูกค้าก็สามารถแคปไว้ดูได้จ้ะอย่างแรกเลยที่ต้องมีก็คือไฟนั่นเองทำให้หน้าเราโบ๊ะบะใสขึ้นนะคะ อันที่สองก็คือเป็นกล้องและขาตั้งกล้องนั่นเองจ้าไอเทมสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีเลยนั่นก็คือแบต dummy ตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะต่อเข้ากับกล้องเลยค่ะ ตัวนี้ถ้าเกิดเราไม่มีเนี่ยทำให้คนที่ไลฟ์1-2 ชั่วโมงเนี่ยบางทีอาจจะแบตหมดก็ได้นะคะกลางคันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีเสียบเอาไว้ค่ะแล้วก็ต่อสายด้านหนึ่งเข้ากับตัวกล้องเลยส่วนอีกสายด้านหนึ่งแล้วก็เสียบเข้ากับปลั๊ก อันนี้เป็นโปรแกรม OBS นะคะซึ่งเป็นโปรแกรมที่เราใช้ไลฟ์ค่ะ เราสามารถแสดงข้อมูลข้อความต่างๆ เพิ่มขึ้นนะคะ ในไลฟ์ของเราได้โดยใช้โปรแกรมนี้แหละ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น CPU นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องใช้สเปคคอมที่ค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ต้องมีการ์ดจอด้วยเพื่อที่จะทำให้ไลฟ์ของเราลื่นไหลไม่มีสะดุดค่ะ อย่าลืมเช็คสเปคดีๆก่อนที่จะซื้อมานะจ๊ะไม่งั้นเดี๋ยวคอมซื้อมาแล้วใช้ไม่ได้นะเออ อันนี้ก็คือตัว Capture Card นะคะ จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างคอมพิวเตอร์กับกล้องค่ะ จะเป็นตัวรับสัญญาณจากกล้อง แล้วก็ไปแสดงผลบนจอคอมพิวเตอร์นั่นเองเวลาเราไลฟ์สดนะคะ ต่อสายกันให้ดูจะๆเลย ด้านหนึ่งของ Capture Card นะคะ จะเป็นสาย USB ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเรา ส่วนด้านอีกสายหนึ่งนะคะ จะเป็นสาย HDMI ซึ่งจะต่อเข้ากับกล้องของเรานั่นเอง อย่าลืมเช็คสาย HDMI ด้วยนะคะ ว่าหัวเนี่ยมันสามารถต่อกับกล้องของเราได้หรือเปล่าเนาะ ตัวที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้าได้ยินเสียงเราแจ่มแจ๋วชัดเจนนะคะ แล้วก็ CF ได้ง่ายก็คือตัวไมค์นั่นเองค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็น Saramonic ค่ะ ตัวนี้ก็คือตัวรับเขาจะให้สายมาแล้วเราก็ไปเสียบกับช่อง mix ของกล้องนั่นเองนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็คือเป็นไมค์ที่ปุ้ยใช้พูดนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมี 2 ตัวด้วยกันสำหรับคนที่มีแอดมินเนี่ยก็คือพูดคู่กันได้เลย และส่วนอันนี้นะคะก็สำคัญไม่แพ้ใครในโลกนั่นก็คือสายอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้อินเทอร์เน็ตที่ความเร็วค่อนข้างดีเลยนะคะไม่งั้นเนี่ยไลฟ์เราจะกระตุกบ่อยมาก และทำให้ไลฟ์ของเราเนี่ยมีปัญหาไม่ลื่นไหลค่ะ อีกตัวนึงก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะคะ ตัวนี้ปุ้ยจะเอาเก็บไว้อ่านคอมเมนต์โดยใช้มือถือค่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นหน้าจอไกลๆตรงนั้นได้เนาะเราก็จะสามารถโต้ตอบอ่านคอมเมนต์หรือคุยกับลูกค้าได้รู้เรื่องมากขึ้นนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนและได้ใช้ประโยชน์กันมากขึ้นนะคะ ใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ปุ้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ